พระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายก รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้าง เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว กราบอาราธนาพระธรรมยาตราทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ประนมมือขึ้น ถวายการต้อนรับท่านประธานสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายกท่านประธานสงฆ์ถวายมาลัยสักการะแด่หลวงปู่พระผู้ปราบมาร สาธุ ลูกหลานหลวงปู่ผู้มีบุญทุกท่านครับ ในวันนี้ทุกท่านได้มาพร้อมเพรียงกัน อยู่บนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ แผ่นดินที่หลวงปู่พระผู้ปราบมาร ท่านเกิดใหม่ด้วยกายธรรม และเรากำลังจะประกอบพิธีจุดดวงประทีปเพื่อน้อมบูชาธรรม แด่พระผู้ปราบมาร ร่วมกับพระเถรานุเถระ และพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป ดังนั้น ขอให้ทุกท่านเตรียมใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รักษาใจให้ใสสว่าง เพื่อจะได้รองรับมหากุศล อันเกิดจากการน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารในครั้งนี้อย่างเต็มที่นะครับ กราบอาราธนาพระธรรมยาตราทุกรูป ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายกท่านประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายกท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
กราบขออนุญาตท่านประธานสงฆ์นะครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตนะครับได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับ
คุณผู้ชมทุกท่านทั่วโลกครับ การประกอบพิธีกรรมและร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะพระธรรมยาตราไปพร้อมๆกับทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกท่านครับ โดยในช่วงเวลานี้จะเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของคณะพระมหาเถระ พระธรรมยาตราทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป และสาธุชนผู้มีบุญ ณ อนุสรณ์สถานลำดับที่สี่ สถานที่เกิดด้วยกายธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร วัดโบสถ์บนบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ไปยังผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก ให้ได้ร่วมปฏิบัติบูชาไปพร้อมๆกันครับ โดยในช่วงเวลานี้จะเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของคณะพระมหาเถระ พระธรรมยาตราทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก ทุกๆภาพที่ถ่ายทอดออกมาสู่สายตาของผู้มีบุญทุกท่านนั้น คณะพุทธบุตรธรรมยาตราเนื้อนาบุญทุกรูป ช่างดูสงบเสงี่ยม สง่างาม สมกับเป็นศาสนทายาท ผู้ที่จะธำรงรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนาน ทั้งยังเป็นทายาทแห่งธรรมของพระผู้ปราบมารที่จะสืบสานมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ โดยในวันนี้ทุกรูปกำลังตามตรึกระลึกนึกถึงสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านได้บรรลุธรรม ณ อุโบสถหลังเดิมของวัดโบสถ์บน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบวิชาธรรมกายให้หวนคืนสู่มวลมนุษยชาติอีกครั้ง
All meritorious viewers around the world who are participating in this sacred ceremony and rejoicing in merit alongside the Dhammayatra monks through the G B N station by D M C on all platforms. At this moment, we are witnessing the historic recording of the assembly of one thousand one hundred forty-one Dhammayatra monks and devoted lay people at the four commemorative sites, the place of birth through the Dhammakaya body of the Most Venerable Phra Mongkol Thepmuni Sot Chantasaro, the Great Master, Mara Vanquisher at Wat Bot Bon, Bang Khu Wiang, Bang Kroi District, Nonthaburi Province. This moment is being shared with meritorious viewers worldwide, allowing everyone to join in this act of veneration together. As we capture these historic images, the one thousand one hundred forty-one Dhammayatra monks and all the faithful gather, radiate an aura of serenity, dignity, and grace, befitting their role of heirs of the Buddha, guardians who will preserve and extend the lifespan of Buddhism. These noble sons of the Buddha also serve as spiritual heirs of the Great Master, carrying forward his extraordinary vision. Today, they come together to reflect upon and honor the place where the Great Master, Mara Vanquisher, attained enlightenment in the original ordination hall of Wat Bot Bon, a sacred site that marks the beginning of the rediscovery of Dhammakaya knowledge, returning its profound wisdom to humanity once more.
ผู้มีบุญทุกท่านครับ ภายหลังพุทธปรินิพพานได้ ห้าร้อย ปี วิชาธรรมกาย มรดกธรรม อันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลือนหายไป นับจากนั้นเป็นต้นมาเป็นระยะเวลาเกือบ สองพัน ปี ที่ไม่มีผู้ใดได้ยินได้ฟัง และรู้กับวิชาธรรมกายเลยครับ จนกระทั่งพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ท่านได้ศึกษาเพื่อแสวงหาคำสอนอันเป็นแก่นแท้ในพระพุทธศาสนา ค้นหาธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบในวันตรัสรู้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ศึกษาทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติอยู่หลายแห่ง แต่ก็ยังไม่พบครับ จวบจนกระทั่งวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ณ อุโบสถวัดโบสถ์บน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ตั้งสัจจาธิษฐานอย่างเด็ดเดี่ยวว่า จะขอนั่งปฏิบัติธรรม และจะไม่ลุกจากที่ แม้จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนกว่าจะได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ประคองใจให้หยุดนิ่งเรื่อยไป จนถูกส่วนได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในในที่สุด ความปิติสุขก็เกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านถึงกับรำพึงขึ้นมาเบาๆว่า มันยากอย่างนี้ เขาถึงไม่รู้ไม่เห็นกัน ความเห็นความจำความคิด ความรู้ ต้องรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน
Dear viewers, Vijja Dhammakaya had been lost from this world for about five hundred years after the passing away of the Lord Buddha. In the beginning of Luang Pu's monastic life, the great master devoted his time to the earnest practice of meditation. Despite this, he has not attained the knowledge enlightenment of the Lord Buddha until the fifteenth day of the tenth waxing moon at the chapel of Bot Bon Temple. Luang Pu made a vow that he would never arise again if he could not find the truth of the Lord Buddha. And with his strong determination, he finally rediscovered the only path and the body of supreme truth, the middle way or the Dhammakaya. As he entered the state of pure bliss, he murmured to himself, Ah, this is indeed very difficult. No wonder it has not been attainable. Perception, memory, the thought process, and cognition must converge together, stand still, and be united at one single point. Once the mind is still, these things cease to be attainment can be realized.
ทุกท่านครับ นับเนื่องมาจนถึงวันนี้ ธรรมะอันพิสุทธิ์ใสที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้บรรลุธรรม ณ อุโบสถหลังเดิมของวัดโบสถ์บนแห่งนี้ เหล่าศิษยานุศิษย์จากทั่วโลกก็ได้พร้อมใจกันมาปฏิบัติสืบต่อเรื่อยมาจนบัดนี้ครับ ได้แผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลก ส่องสว่างเป็นประทีปธรรมนำใจ เหล่าลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ได้ไปทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรอยู่ทั่วทุกมุมโลก ขณะนี้นะครับให้ความสว่างไสว มีธรรมะภายในเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงครับ ขณะนี้พิธีกรรมนะครับก็พร้อมแล้วนะครับ ให้ทุกๆท่านรักษากายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะอันเหมาะสมในการรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้ชัดแจ่มใสอยู่ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาสบายนะครับ เราจะได้เชื่อมสายบุญกับท่านได้อย่างเต็มที่ ตลอดทุกช่วงเวลาของการประกอบพิธีกรรมในวันนี้ ขอเรียนเชิญครับ